สวัสดีจ้า วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ วันนี้หยุดอยู่บ้านที่หนองคายเนาะ บรรยากาศตอนเช้าฝนตกนะคะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ แบบว่าลมแรงมาก แล้วก็ฝนตกหนักมากทั้งคืนเลยเนาะ นอนหลับสบายเลยนะคะ วันนี้ตื่นเช้ามาฝนก็ยังตกอยู่เนาะ วันนี้หลานไปโรงเรียนแล้วนะคะ เหลือเราอยู่บ้านนะคะ ก็มีทำแกงขี้เหล็กนะคะ แกงขี้เหล็กอันนี้ซื้อมาจากตลาด เป็นขี้เหล็กที่เขาต้มมาแล้วนะคะ เราเอามาต้มทิ้งน้ำอีกน้ำหนึ่ง แล้วก็ใส่ภาพยนต์โคนะคะ หนังวัวนะคะ ต้มให้เปื่อยๆเนาะ แล้วก็เอามาแกงนะคะ ก่อนอื่นเราไม่ได้ทำให้ดูเนาะ มากินหน้าบ้านนะคะ ชมบรรยากาศฝนตกรินๆเนาะ หาชมยากนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศแบบนี้เนาะ อยู่กรุงเทพก็ไม่ได้ออกมาทานข้าวหน้าบ้านแบบนี้เนาะ อันนี้บรรยากาศดีนะคะ วันฝนตกมาทานข้าวด้วยกันนะคะ กินข้าววันนี้อร่อยมากนะคะ มีแกงขี้เหล็กใส่หนังวัวนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกจิ้มแจ่ว แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวนี่นึ่งใหม่ๆเลยนะ นึ่งเองนะคะ สดๆกับมือเลยนะ แช่ข้าวเหนียวตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แล้วก็เอามานึ่งตอนเช้าเนาะ กินอร่อยมากเลย มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวจะตามไปเยี่ยมบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย